สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับทุกคนทุกท่านแล้วกันครับ มาในช่วงเวลาเที่ยงคืนกว่าครับ
เปิดไมค์แค้นนะเด้อครับ
เดี๋ยวพาทุกท่านมาฟังระบบเสียงของระเบียบวาทะศิลป์ครับ รอบนี้น่าจะเป็นpower ใหม่ มิกใหม่ ดอกลำโพงใหม่ครับผม
ลาติการประมาณใด
ช่วงลำเรื่องต่อกรพอดีเลยครับผมนะ
แฟนน้องพี่ผู้สนใจ
พามาฟังมิก
รอฟัง
เสียงจากมิกราคา 3 ล้านนะครับ
เรื่องนิทานกัน พ่อแม่ หมอลำดีลือสนั่น วงระเบียบเหยียบใส่ลอยบ่มีด้อยดอกกัวไผ่แฟนเอ้ย60 ปีแต่รับใส่ ได้สร้างก่อดอกงานศิลป์เสียงพินแค้นแดนอีสานหากยังหวานอยู่คือเก่า พอระเบียบแม่ดวงจันทร์ผู้เป็นกบเป็นเงาได้ทางหางพายาง
โอ้
โอ้ยจังได้เป็นลูกล่างเพื่อนพังสร้างอยู่บ่เศร้า
คนหลายอยู่ดี
บัดนี้สองเขือเจ้าหากเน่าอยู่เมืองสวรรค์พวกลูกหลานยังบ่สูญได้อยู่มาจนป่านนี้ สุมิตรศักดิ์และพักดีผู้เป็นแนวน้ำเสือพอระเบียบผู้คนสา ขวาสานำพา สืบสานห้อยพ่อเจ้า บ่มีไอ้เก่าสีแฟน ตั้งแต่พุ่นจนออดพี่แฟนน้องพี่ยังค่อยหนุนอย่าเคยสวนน้ำเคยใส หากอุ่นใจ บัดมาปอง
บอง
เมืองขวาก่อให้จำไว้สาวัตถีเป็นบ้านอยู่
คอมเมนต์เบาดำ โอ้นาย FC บองเลยว่ะ
ครับครับ
โอ้บอง
แฟนหมอลำเมิดมูให้อยู่ดีเด้อทุกทาง สำลานล้นคู่สู่คน เจริญ เด้อ ผู้ฟังเอ๋ยตัวเราเองมีน้ำตั้งใช่คำอินนั้นเป็นเสือ นักหัวใจอยู่เสมอนะนวลน้องมาเกี่ยววนคนที่เฮาหักหล่นพัดไก่ห่างนี้หายคนที่เฮาสั่งหลา
FC เยอะมากครับผม
พัดใหม่มาตกแรงเศร้า คำอินมีคู่มันอยู่คนหนึ่งก็คือน้องดวงเดือนและที่สำคัญตอนนี้คำอินมีสาวเมฆลาอีกคน
ว่าแม่นอาจารย์โคกแกจะ กลับแล้วบ่
มาพัวปั้นฝันเกี่ยวอยู่บริการคำอินมารู้จะจัดการกับเมฆลาจังไหนดี
คำอินลูกหลานแม่ขอถามจักหน่อยเด้อลูกระหว่างดวงเดือนกับเมขลาลูกสิเลือกเอาผู้ใด แม่เห็นเมขลาลูกว่าเรียนตัวสูงสูงแม่บ่สบายใจได้ลูกเดี๋ยวนี้
คุณหญิงแม่คำอินก็ต้องมาเลือกเอาน้องดวงเดือนว่าจะเป็นคู่มันอยู่แล้วเมฆลาคำอินบ่มากก็ชอบอยู่แล้วคุณหญิงแม่
ถูกใจแม่ที่สุดเลย เมขลาแม่ว่านิสัยบ่ผ่านเลยลูก
อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่เป็นกุลสตรี
โอ
โอ้เดี๋ยว้ว่า
มีแต่น้อยเดียวแม่นบ่นะ
ย มารอบดึก
คุยกันอยู่ว่า
พูดถูกต้องที่สุดค่ะ
บองดำบองดำมาไหม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
มาฟังเสียงมิกตัวใหม่หน่อย
ทำไมมาอันนั้น
ซีลงเลยบ่
มาตีหนึ่งขึ้นมาเด็กเลย
นี่ตัวนี้นี่นี่นี่
ครับผมครับ ถ้ามาต้องมาต้องอู้แต่เดี๋ยวหัวค่ำแล้วครับ
พอดีไปทางอื่นอยู่
อ๋อ
ไปทางแมนจักรพันธ์อยู่
ครับผม อ๋อพี่แมนอยู่ที่ไหนมาดิ
อยู่ชุมพลครับ
อ๋อไม่ไกลกัน
นะครับผมก็เลยเตลิดไปนู่นก่อน
ครับ อุ้ยส่องไฟให้ด้วยขอบคุณหลายๆครับผมต้องมาดูรีวิวตั้งแต่ หัวค่ำมาแล้ววันหน้า ต้องบอกล่วงหน้าก่อน
เดี๋ยวตามไปรีวิวใหม่ก็ได้
ครับครับต้องขอบคุณพี่บองดำ
เรื่องครับเลย
คุยกันอยู่ว่ามาแถวนี้ เฮ้ยพี่บองดำจะมาไหมคุยกับพวกพี่ๆครับครับ
มา มัวแต่ไปทางอื่นอยู่
ครับผม
ก็เลยมานี่ครับ
ครับ
มาแต่หัววันแล้วมาแต่หัววันแล้ว
อ๋อครับผมครับ
นะ เอานี่ครับผม
ต้องไป
อาจารย์เขาจะไปนอนหรอบ่
เดี๋ยวสักหน่อยครับต้องไปถ่าย lighting เรียบร้อยแล้วนั่น
โอ้
ไปนะ
ย
โอนแล้วต้อง
นำพาท่านผู้ทรงเกียรติมาพบกับสาวสาลิกา มอบหน้าที่กับนางเอกแค่ว่ากับบทบาทการ
เดี๋ยวไปฟังเสียงก่อนแล้วกันครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณ
แสดง
ครับขอบคุณครับผม
ต่อด้วยสาวเมขลา มอบหน้าที่กับนางเอกหน้าล่าแน่ รับบทบาททำการแสดงกับนิทานเรื่องแรกรักแรกกันเลยครับ ระเบียบวาทะศิลป์น้องเสนอพี่น้องในคืนนี้
เดือน15ค่ำเดือน11น้องเช็ดน้ำตา ไอ้บอกสิคงสาวมา ออกภาษา นครพนม บุญไหลเหลือไปอายตั้งหลายใจลอยไปน้ำลมบ่ป้อนคำหวานตีทะเลลมให้หลงคารมแล้วอายก็มา บ่สั่งฮอดเอ่ยคำลาชาติพลา เฮา บ่สม
ขอบคุณพี่น้องมันจะชุมพลบุรีน้ำเด้อนั่งอยู่ทางไหนน้องเนาะ
แสงดาวส่องจ้าล่องลงวารี ของนาทีเจ้าเอ๋อกว้างใหญ่ลอยท่าน้ำและเมื่อลำเรือไฟ ใจสลายบ่เห็นอายคืนมา เมื่อปีกลายยามที่อายเดินเคียง สอดแววเสียงเคียงเป็นผู้ดังก้องฟ้า แสงมาฟ้าเอาทั่วท้องนภา อายสัญญาว่าไม่มีวันลืมนะ อ๋อปากข้างปากข้างฝากข้อหูพระเมากับเจ้านี่บ่พันที่เปลี่ยนคำสับเจ้าจำจะมาจำจะจำบ่จำบ่น่าใจคนจำแค่กระสังเราต้องคำเมาหัวใจเปล่าเขียนเอามือเขียนบ่เพียงพอนะพี่ถ้าเป็นสีมาบ่ต้องตั้งท่าจะไปดีอยู่สาย ต้องหายใจไปแล้วทำไมอายบอกขึ้นมาหรือไปมีปัญหาเหตุงานอยู่ใส่ละนอ อยู่ใกล้หรือไกลหลงทางอยู่ใส่นอพอคนรอเสียงเสียงน้องตั้งตารอรอให้รอรอบ่มีเมา ออกเดินชายเอ๋ยชายเอ๋ยใจมันฟังนักคุยแก้วยังงับกอดแทนควันใจมันฟังนักฟังหวนก็จังได้มานรออาย อายเอ๋ยมาตั้งอายกันเมาเหล้าเมาเช้ายังยามกินน้องนี่เมาหักอายหักอายเพราะป่านเฮาถือกระแต มาทำแม่อับลีผู้ใจใจ พี่ชายเอ๋ย กับเพื่อนมาอยู่เจอกันก่อนเช้าวันก็ว่างคือเขากินน้ำอ่อนก็น้องไม่เอาสมยามยามเศร้าจะปล่อยให้น้องให้เมาลืมเก่า ไอ้คือฉันเลย อย่า ว่าจะยาสวงตัวตรงว่าจะยาสวงตัวตรงมาว่าข้าน้องไม่น้องมีใจยอมมาเมาเต้าต่อกันตะละต่อละต่อต้อยเต้าต่อกันตะละต่อละต่อต้อยนางมอยละแม่นั้นให้จำคำสัญญากันไว้ไปแล้วไปไอ้ที่บอกเอออย่าไปเลยเลยกลับมาเด้ออย่าไปเลยเลยกลับมา เด้อ ละเด้อ
ออก ลอบ่เคยผ่านเมื่อชายใด สี่ห้องหัวใจ ยังบ่มีไผเป็นแฟน น้องก็อยากได้คนผู้แทน เห็นว่าบ่ปากน้องก็อยากอยากสิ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 ได้อยู่ได้แฟนคนหล่อๆแมนแมนแล้วนี่นั้นมีบ่ อยากให้รอ อยากให้น้องต้องทนเหงา หมู่เขาเว้า ได้ยินแต่หมู่เขาว่า อยากสิแซ่บอยากสินัวเอาผัวมันว่า ของดีที่แม่ให้มา อยากได้ส่งไปถึงซื้อ ปากบ่ดื้อ บ่ดื้อละคือกับคนอื่นน่ะบ่มึนบ่ด่าสิจ้าตาต่อผู้ชายก็อยากได้ใจหากบ่หาพบแต่ก็รอคอยหาไผสิมาเป็นคู่ อยากอยู่น้องนี่อยากอยู่อยากสิมีคู่คือคนอื่นเขา อยากอยู่น้องนี่อยากอยู่อยากสิมีคู่คือคนอื่นเขา ส่วนมาหลายปีแล้วละก็ยังบอกกล้าให้ยิงประตู เป็นสาวเตรียมตัวผ่านมาหลายฤดู เป็นสาวเตรียมตัวผ่านมาหลายฤดูอยากให้อายได้รู้ ว่าน้องนี่อยาก อยากอยู่เด้ น้องนี่อยากสิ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 ได้ผัวอายุอายนามก็พอเลขสามแล้วตัวอยากมีครอบครัวนับเขาเด้ น้องว่าจังได้ละอายคนรูปโลก ได้แลกับน้องและสุขใจแล้วบ่สิเทิงกินเทิงห่อกะบ่ได้ว่าดอกนี้ถ้าเป็นได้อีหลีสิดูแล บ่ทันใด ท่านใดนะนำเขาจากเทือบักเอือยาวเพื่อสันบ่ทันได้ลิ้มลองอย่าว่าน้องละเที่ยวคักเด้อฉันตั้งแต่ควายสับเขามันก็ยังมีคู่ ดูไปทอดละคนเฮาคือว่ามีสองขาเท่านั้นละเสมอดามดังกัน คนเฮานั้นมันบ่ต่างกันละอยู่บ่ตายกันยอมอีดี ความต้องการอยู่ได้ ขอบคุณพี่วินขอบคุณพี่เบนด้วยนะคะ